เปิดเคล็ดลับการแสดงของกรีนอัษฎาพรที่ทำให้ใครหลายคนต้องเกลียดสีน้ำในทายาทหมายเลข1นะครับฝากกดติดตามเทยติดจอเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับผม ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าสีน้ำเนี่ยคือหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆในละครฟอร์มยักษ์อย่างทายาทหมายเลข1ของช่องวัน31นั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อน พี่กรีนอัษฎาพรก็ไปออกรายการรอบวันทางช่องวัน31นี่แหละแล้วก็พี่นุ้ยศิจิราก็เปิด เขาเรียกว่าเปิดบทให้ดูให้ทุกคนได้ดูเนาะ จะเห็นได้ว่าพี่กรีนอัษฎาพรมีการทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งจากบทสัมภาษณ์เนี่ยพี่กรีนก็บอกว่า พี่กรีนต้องไปตีความบทบาทของตัวละครตัวนี้เนาะว่าในทุกบทสนทนาของตัวละครเนี่ยทำไมตัวละครตัวนี้ถึงต้องพูดประโยคนั้นออกมานะครับผมพี่กรีนก็ต้องสวมวิญญาณแล้วก็ทำความเข้าใจกับความคิดของสีน้ำมากๆเลยนะครับผมทำให้บางทีเนี่ยเวลาได้บทมาเนี่ยเธอจะต้องไปทำการบ้านขั้นต่ำคือ2วันถึง7วันเลยทีเดียวในการ เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับผมซึ่งถ้าดูในบทดีๆมันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆอย่างเช่นรูปสามเหลี่ยมที่ ใช้สำหรับการเน้นเสียงขึ้นลงต่างๆนะครับหรือจังหวะการพูดช้าพูดเร็วนะครับแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมก็คือการเว้นวรรคเพื่อให้คิดก่อนพูดนะครับผม พี่กินยังบอกว่าเทคนิคการแสดงของพี่กินที่สำคัญมากๆก็คือพอไปอยู่หน้าเซตเนี่ยเขาจะต้องปะทะกับตัวละครสำคัญสำคัญเนาะ เขาก็จะเริ่มบิวในหัวตัวเองแล้วตั้งแต่ตอนที่ตัวละครฝั่งตรงข้ามอะเริ่มพูดออกมา ประโยคแรกเสร็จปุ๊บเขาก็จะพยายามบิวบิวบิวแล้วก็พยายามจะ คิดให้ดังที่สุดในหัวของตัวเองเพื่อที่จะสามารถแสดงออกมาได้ให้คมชัดทั้งทางสีหน้าแล้วก็แววตาอีกด้วยนั่นเองนะครับผมพี่กินบอกว่าถ้าเราพูดเร็วไปหมดเนี่ยมันจะเป็น monotone พอเป็น monotone เสร็จปุ๊บมันก็จะไม่ดูเป็นมนุษย์อะเนาะฉะนั้นพี่กินก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้การแสดงที่มันเป็น blocking ในละครอยู่แล้วเนี่ย มันไม่เป็น blocking แต่ให้มันมีความเป็นมนุษย์จริงๆมากที่สุดนะครับซึ่งแกก็จะ มี option ให้กับผู้กำกับ1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อให้ผู้กำกับเนี่ยเลือกเองด้วยนะครับผม
มันยากไหมที่สวิชอารมณ์แบบกระทันหันเงี้ยฮะ
แรกๆที่กินเริ่มเรียนนะคะค่อนข้างยากแต่พอเราทำบ่อยๆว่ามันเริ่มชินนะคะแต่ว่าแค่มันต้องมีเวลาซ้อมถ้าไม่มีเวลาซ้อมมันจะไม่ได้เป๊ะแบบนี้เลย
อืม อืมอืม
ใช่มันต้องมีเวลาให้กับเขากินถึงแบบว่าเวลาทำงานอะไรเลยค่ะถ้าเกิดสมมติเราถ่าย3วัน4วันนะ
จ้าจ้ะ
เราจะต้องมีเวลาประมาณ2วันหรืออาทิตย์หนึ่งเพื่อทำบทใช่ค่ะ
ค่ะล่วงหน้า โอ้โห
4ตอนสุดท้ายแล้วกับทายาทหมายเลข1อย่าลืมติดตามชมครับทุกวันพุธพฤหัสบดี 20:00 นทางช่องวัน31แล้วก็ทางแอปวันนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามเทยติดจอทุกช่องทางกันด้วยนะครับ